โอ้ยเขามี flicker เสียดายไป เกือบได้เกือบได้เมื่อกี้เกือบได้ เดี๋ยวเก็บนกสักตัว อยู่บนเลยแล้วกัน <laughs> จินจินเขาไม่ยอมกลับ อ่าเรียวมะเพื่อนเพื่อนเพื่อนแตกอ้าวสวยไป โอ้ยโดนสตันโอ้โหแรด แตกเลยตัวแรก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้ารับกลางสักแป๊บอุ้ยซาต้าบินแล้วซาต้าเพื่อนบินไป ปับปับปับแรด โอ้ยไม่ตายตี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 ดิตีดิโอ้โหโดนผลัก แตกตัวที่สองครับ เกือบเสียบัฟแดงล่างบวกอยู่ สวย ช่วยเพื่อนไปหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัว แรดแรด ไม่น่าจะไหวอะผม เดี๋ยวเคลียร์คีปให้เพื่อนดันป้อมดีกว่า โอ้ยป้อมตีป้อมตีตีเพื่อนตีเพื่อนสวย กลับก่อน <laughs> โอเคได้ป้อมหนึ่งป้อมแล้ว โอ้ยโดนสตันโอ้โหแรดอีกแล้วแรดกับซาต้า เล่งแต่ผมอ่ะ คนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะเอาไม่ตาย execute ไม่ตายอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมูหลาดกด execute แต่เรียวมา แรดเขาไม่ตายอ่ะ โอ้ถึกจัด เขามาดักผมดักหน้ารำคาญมาก โอ้โหตายตายตาย อ่า โอเคกระโดดเต็มหน้าเลย เช็คพุ่มเฉยๆ โอเคได้สอง แล้วได้ตัวเดียว วอต แรดเขาอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์ wave โอเค ได้อยู่ โอ้แรดแรงมาก แรงมากๆ ปั๊บ สวย โอ้โหรอดเฉยครับท่านผู้ชม <laughs> รอดได้ไงวะ งงกับตัวเอง เอาป้อมก่อน ช่วยเพื่อนเอาป้อมก่อน ได้ป้อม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 ป้อมไหนป้อมไหนไม่น่าจะได้ป้อมเกิดก่อน กลับแล้ว โอ้โห แค่ผมเคลียร์มังกรนี่เกือบตายนะ ปั๊บ ได้ฟาร์มเขานี่ก่อน โอเมนไวอยู่โอเมนไวอยู่ได้ สวย เหลือแวนตัวเดียวใช่ไหมทีมเขา ไม่ตาย ไม่ตาย อ้า จะตายแทน ไล่เขากลับบ้านได้ <laughs> โอเค ได้ เพื่อนได้ เราไม่ได้ เรายืนดู โอ้ย แรดเคลียร์คีปไวจัด จบไม่ได้แน่เลยแบบนี้
Let's make this
ปรับ ขอคืนนี้เถอะ ขอคืนนี้เถอะ สวย อ้า กินมา เอื้อ
What? What the fuck?
เต็มหน้าเลย กลับได้ไม่กลับ
Your tower has been destroyed.
เอารองเท้าแบบเดิมดีกว่า
Dramatic assassination.
โอเคได้ สวย เก็บจินก็ได้หนึ่งตัว เหลือแต่แรดเขาแรดเขาผมอะไม่กล้าเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวผมอ้อม อ้อมไปหาแรดเขาหน่อย โอ้ย ปล่อยมังกรนะ มังกรมันเห็นผม ว้าอีกแล้ว โอ้โห กด skill ไม่ได้อะเห็นป่ะเมื่อกี้ โอ้ย กด skill ไม่ไป มีแค่ตัวเข้าที่แบบ เข้าไปเปิดอย่างเดียวอ่ะ เออ เปิดทำ damage เปิดทำ damage ถ้ามีตัวยืนให้หน่อยนะ น่าจะเก็บได้หลายตัวแล้วเนี่ย สวย โอ้โห นี่แค่แล้วต่อยหมัดเดียวนะ เห็นไหมเมื่อกี้ ต่อยเขาผมหมัดเดียวเท่านั้นครับ เกือบตาย โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ โอ้หนีเถอะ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  ได้สองเสียสามโอ้ทีมเราสู้ยาก สวยแลกเลือดแลกเลือดไปก่อน แตกจ้า โอ้โห แรงเกิน <laughs> และต่อยหมัดเดียว โอ้ยเกือบได้กลับบ้านเก่ากันเลย แรงไปไหนเนี่ย โอเคเพื่อนได้ป้อม แต่เราก็ยังจบบ้านเขาไม่ได้ทีมเขาเกิดอีกอะ เอาคองเดี๋ยวไหม ต้องเอาคองแล้วอะ ซาต้าบัฟฟ้าไปเลย เอาไปเถอะ
An ally has been defeated.
ขอเลือดให้เรา แล้วกัน เฮ้ยมาเอาคองกันก่อนอย่าเพิ่งบวกดิถอยก่อน
An enemy has been defeated.
เพื่อนถอยก่อน เพื่อน หิวหิวอ่ะ
Let's make this quick.
โอ้แรดน่ารำคาญจัด โอ้แล้วดากมังกรออกมาทำไม จบเลยแล้วกู ไป ขอได้ปะ เอาเอาไปเถอะ เกมโคตรตึงเลยเกมนี้ตึงมากๆบัฟฟ้าผมก็ไม่มี ต้องแทงให้เพื่อนอีกอ่าได้ไหม โอเคมูหลาดรอให้สุดยอดเพื่อน อืมเสียดาย ผมเซตเขียวไว้ยังวะ ขี้แล้วออกขี้
Take me to my prey. An ally has been defeated.
โอเคจบได้น่าจะจบได้ตอนนี้ ปรับสวย เก็บฟาร์มเขาไปหนึ่ง อืมเขามีแข่งอะ ผมต้องหลบแรดให้ดีๆก่อนเกมนี้ แวน โอ้โหโดนสตัน เมื่อไรซาต้าบินเก็บหมดสวย
An enemy has been defeated.
โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้มากๆครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย